สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารับชมเหรียญรูปทรงไข่นะครับ เป็นรุ่นอนุสรณ์ครบรอบ 100 ปี มรณการหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ องค์ที่ท่านกำลังรับชมในคลิปนี้นะครับ เป็นบล็อกทองคำเป็นบล็อกที่ได้รับความนิยมนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดบล็อกจะพูดกลางๆคลิปนะครับ จุดแรกนะครับ รับชมตรงบริเวณหูเหรียญนะครับ หูเหรียญเป็นแบบห่วงเชื่อมนะครับ trick นิดเดียวนะครับ ให้จำขนาดรูหูเหรียญนะครับ แล้วก็ขนาดขดลวดทองแดงที่โค้งเป็นรูปทรงกลมเนี่ยนะครับ ซึ่งงานเก๊ที่ผมเคยเห็นอย่างน้อย 2 งานที่ออกมาตอนนี้นะขดลวดเขาจะเล็กกว่าของแท้นะครับ จุดถัดไปนะครับ รับชมตรงบริเวณใบหน้าหลวงปู่ศุขนะครับ เป็น basic เหรียญเลยนะครับ ทุกๆเหรียญเวลาจะส่องรายละเอียดองค์พระนะครับเราจะส่องไปที่ใบหน้าขององค์พระก่อนนะครับ จุดถัดไปนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดบ่งบอกว่าเป็นบล็อกทองคำนะครับ รับชมตรงบริเวณพรมนั่งหรืออาสนะนะครับ จะต้องติดคมชัดแบบนี้ในบล็อกทองคำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นบล็อกทองแดงธรรมดานะครับ จะติดไม่คมชัดแบบบล็อกทองคำนะครับ จุดถัดไปนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ เป็นจุดบ่งบอกว่าเป็นบล็อกทองคำตรงคำว่าคุณากรนะครับ ตรงคอควายนะครับ ตรงหัวคอควายจะมีติ่งคมๆ1ติ่งนะครับส่วนรายละเอียดตำหนิจุดอื่นๆก็ลองรับชมตามคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นอนุสรณ์100 ปีมรณการหลวงปู่ศุขนะครับเนื้อทองแดงนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 200,000 เหรียญนะครับบล็อกหน้ามีทั้งหมด 2 บล็อกแม่พิมพ์นะครับบล็อกหลังมีเพียงแค่ 1 บล็อกแม่พิมพ์เท่านั้นนะครับข้อมูลที่ผมพูดตรงนี้ไม่ได้พูดมามั่วๆนะครับผมแปะลิงก์วิดีโอไว้ด้านล่างใต้คลิปให้รับชมด้วยนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่เขาทำลายบล็อกแม่พิมพ์บล็อกหน้า2บล็อกนะครับและบล็อกหลัง1บล็อกรวมเป็นทั้งหมด3บล็อกนะครับตอนนี้ปัจจุบันนะที่ผมเห็นมีทั้งหมด4นะบล็อกหน้านะก็จะมีบล็อกทองคำบล็อกทองแดงบล็อกผดบล็อกเข่าจุดนะครับซึ่งมันเกิดจากบล็อกเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันเกิดจากการปั๊มไปเรื่อยจนบล็อกแม่พิมพ์เริ่มชำรุดเลยมีตำหนิเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีเพิ่มเป็น 5-6 บล็อกแต่จริงๆโครงสร้างหลักบล็อกหน้ามีแค่2นะครับบล็อกหลังมี1บล็อกนะครับตำหนิบล็อกหลังจะเหมือนกันทั้งหมดทั้ง 200,000 เหรียญเลยนะครับจุดถัดไปนะครับรับชมตรงบริเวณตัวตัดหรือขอบตัดด้านข้างนะครับตรงคำว่าพระครูนะครับตรงสระอะนะครับจะมีร่องตัดเห็นเป็นร่องชัดๆ2ร่องนะครับตัวตัดที่ผมเคยเห็นนะตอนนี้นะไม่ได้มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับมีทั้งหมด2ตัวนะครับหรืออาจจะมีมากกว่านี้ตรงนี้ผมยังไม่ทราบนะครับแต่ที่เห็นนะที่ยกหลังมาเนี่ยมีตัวตัดอยู่2ตัวนะครับจุดถัดไปนะครับรับชมตรงบริเวณโค้ดด้านหลังนะครับด้านหลังเขาเรียกว่าโค้ดบัวนะครับผมก็เรียกตามเขามาเหมือนกันโค้ดบัวนะครับก็จะมีแบบบัวเล็กกับบัวใหญ่นะครับเดี๋ยวจะมีรูปเปรียบเทียบให้รับชมว่าบัวเล็กมีลักษณะเป็นยังไงบัวใหญ่มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเลข run number นะครับเป็นเลข81094เป็นเลขไทยนะครับก็น่าจะเป็นเลขที่ยิงเลเซอร์เอานะครับไม่ใช่เกิดจากการตอกนะครับเพราะลักษณะความลึกความตื้นนะครับจะมีลักษณะเท่าๆกันทุกเหรียญเลยนะครับถ้าเป็นคนตอกครับลักษณะจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเพราะน้ำหนักการตอกแต่ละครั้งของคนตอกนะครับ10 ครั้งหรือ100 ครั้งก็จะไม่เท่ากันนะครับอาจจะหนักบ้างเบาบ้างนะครับ ถัดไปก็รับชมตำหนิบริเวณพื้นหลังเหรียญที่จะชี้ให้อีก 2 จุดนะครับก็รับชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจที่อยากจะร่วมประมูลนะครับกับคีตภัทรพระแท้เมืองกาญนะครับเข้าแอปพลิเคชัน YouTube นะครับพิมพ์ตรงช่องค้นหาว่าคีตภัทรพระแท้นะครับเป็นภาษาไทยเนี่ยแหละนะครับก็สามารถเข้ามากดติดตามได้ที่หน้าช่องผมเลยนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ